ใช้จิตวิทยา
นี่ไงจิตสี่คนเลยไงสี่คนเลยไง
ไม่ได้อยากแอบมองนะแม่งเปิดอย่างเงี้ย
ทัดไอ้สัตว์
แล้วไงอีกแล้วอีกแล้ว สวัสดีครับ อยู่พวกเราสี่แยกซอยเจ็ดนะครับ วันนี้ครับกลับมาแล้วครับ ก็
มาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับพิธีกรคนใหม่เนี่ยครับ
คนเดิมแต่คนนี้คนใหม่
นี่ส่ง
หายไปนาน
เขาไปรักษาตากุ้งยิงมาครับนี่เราเป็นตากุ้งยิง
แอบมองผู้หญิงมา
บอก
คนอื่นแหละ
แอบมองแม่ลงมา
กลับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แล้ว
เห็นแม่ ไม่มีทางไหนอะไม่พ่อก็แม่โดนทุกเทปไอ้สัสเหี้ย
จะเล่นแบร์อาร์แม่งก็ไม่มี
แล้วมาแชร์คลิปด้วยนะ
ใช่เหรอ
แม่ผมแชร์คลิปด้วยนะ
จะบอกว่าจะบอกว่าแม่กูตายก็บอกเลยไอ้สัส
สองช็อตเหนาะเหนาะนี่กลับมาคิวเรียบครับผม
เออวันนี้มีเกมอะไรมาเล่นเปิด
วันนี้มีเกมตรงข้ามกับ Black Sheep นะครับ ก็คือเกม White Sheep
อ๋อ
เกม Black Sheep เนี่ยเราเราไม่ให้ลอกพวกพี่ชอบลอกกันใช่ไหม
ใช่
เกมนี้ผมจะเปิดให้ลอกเต็มที่เลย แต่กติกาเกมนี้นะครับมีอยู่ว่าใครที่ตอบเหมือนเพื่อนน่ะจะต้องกินโค้กครับหนึ่งแก้ว
ก็คือถ้ากูตอบไม่เหมือนใครก็คือกูรอดใช่ไหม
ใช่ แต่ผมมี choice ให้นะครับ ไม่งั้นมันจะกว้างเกินไป เกมวันนี้ก็ไม่มี
ก็คือ
ไม่ไม่ยาก
ไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่ พร้อมยังวันนี้หนึ่งแก้วนะ จะได้อ้วกกันเลย
อ่า
อ่าโอเคพร้อมแล้วมาครับหยิบกระดานขึ้นมาเลย
กติกาเกม White Sheep ทางเราจะมีคำถามพร้อม choice ให้ผู้เล่นได้เลือกตอบกัน โดยถ้าใครตอบตรงกันในข้อนั้นจะกลายเป็นแกะขาวโดยทันที และผู้เล่นที่เป็นแกะขาวก็จะต้องกินโค้กหนึ่งแก้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้ใครจะเป็นแกะขาวที่กินโค้กเยอะที่สุด
ข้อแรกเลยนะครับ นักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกคำถามนี้ง่ายมาก
เหี้ย
แต่ผมมี choice ให้สี่ข้อ
โอ้โห
ข้อกอไก่เมสซี่
โอ้โห
ขอไข่โรนัลโด
โอ้
คอควายเนย์มาร์
โอ้
งองูเอ็มบัปเป้
เจ็ดเก้
เชิญลอกกันตามสบายครับ
ไม่มีทางไหนไม่รอดเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยจิตวิทยากันเลย
ว่าเดี๋ยวแม่งต้องหนีไปแน่นอน
เอาแล้ว
แม่งหนีปุ๊บพอหนีไปปุ๊บ
แล้วไปกองตรงนั้น
เออไปกองตรงนั้น
แล้วก็วกกลับมา
เนี่ยแต่พอพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บพอพูดปุ๊บหนีไปปุ๊บ
จะวนกลับมา
กูไม่หนีเลยก็อยู่ที่เดิมโอเคงั้นกูไปกลางๆดีกว่า
นี่
อุ้ย
ผมบอกเลยเกมเนี่ยจิตวิทยาขั้นสูงครับ
ไป เนี่ยเก่งที่สุดเอ็มบัปเป้เหรอ
เฮ้ยเอาแล้ว
กูเอาไม่เหมือนใช้จิตวิทยาในใจของกู
ปิดไว้
กูเชื่อว่าไม่มีคนเหมือนกูแน่นอน
พร้อมหรือยังครับ
ไป
มาครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเปิดครับ
เฮ้ย
อุ้ย
พี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตหล่อนะ
เป็นโรนัลโด้เลย
กูเชื่อว่าไม่มีคนเหมือนกูแน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้
ข้อนี้
ย
ข้อนี้ไม่มีโรนัลโดได้ไงอ่ะโอ้โห
เออ
โอ้โห
เด็กแมนยูแน่
ไม่ตอนแรกเห็นเห็นไม่พูดถึงโรนัลโดกับเนย์มาร์กันเลยนะก็คิดว่าจะไปกัน
สองกินได้เลยครับ
ชนชน เป็นติ๊กไปกันเลย
แกคอแห้งแกคอแห้งเว้ย
ไม่ตอนต้นคลิป
เย็นเป็ดความดันกูยิ่งเยอะเลยช่วงนี้
เฮียมันเป็นไปได้ไงวะเฮียแบบไม่เหมือนคนเดียว
โรนัลโด คำถามที่สองนะครับผมบอกเลยว่าข้อนี้ตอบเหมือนกันเยอะที่สุดแน่ ทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุด
โอ้โห
โอ้โห
ต้องแมนยูดิวะ
เอ้ย
กอไก่แมนยูครับขอไข่ลิเวอร์พูลคอควายอาร์เซนอลงองูเชลซีครับ
ไม่ต้องมีเลย เหี้ยกูไปไม่ถูกเลยวะ
พิมพ์เขียนที่เขียนกอขอคองอก็ได้นะมีคนเขียนมาแล้วครับหนึ่งเฮ้ยลอกกันได้นะ
ไอ้จะไปไหนวะ ไอ้เหี้ยลงไปลิเวอร์พูลไอ้สัตว์ เฮ้ยเขียนแล้วห้ามลบนะเว้ย
ลบไปลบ
ไอ้เหี้ยจิตไม่อย่างเดียว พวกยีนี่ไม่กล้าตอบเชลซีแน่จ้ะ
อุ้ย
เฮ้ย
จะพูดทำเหี้ยอะไรเย็ดแม่
เอาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
กูว่าข้อนี้ไม่มีคนรอด
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ อะไรเหี้ย ไปไปไป
สามสองหนึ่งเปิดครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้ยูสี่คน
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
ข้อนี้ข้อนี้แมนยูเป็นสี่ครับ
โอ้
ไม่ตอนแรกเยอะตอนแรกพี่อาร์ตไปอาร์นอนแล้ว
เออ
เวรขอให้แก้แก้ดีกว่า
อะไรเหี้ย
แก้ดีกว่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยอาร์ตอยากเปลี่ยนดิเขียนแล้วเขียนเลยเหี้ย
เฮ้ยแล้วมันไม่มีใครตอบเชลซีเลยอ่ะ
เออ
ลิเวอร์พูลก็ไม่มี
เอ้าเอ้าพี่ติ๊กรอดครับแมยู
เออแมนยู แมนยูคุณนอนหนูไอ้เหี้ย แมนยู กูล่าแล้ว
โอ้ย
โดนอีกแล้ว
ข้อนี้นะสี่แก้ว
สองแก้วยังพอทน
นี่ผ่านแค่สองข้อนะ เอายังครับ
มึงก็ดูเดี๋ยว
ใจเย็นดิไอ้เหี้ยมันแดกยากไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรก็เขียนก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันค้างข้อเดี๋ยวมันค้างข้อ
เชื่อมั่นไง
เนี่ยไอ้โรไม่ไปลิเวอร์พูลไป
ไม่ได้เขียนลิเวอร์ไม่ได้
แล้วแมนยูไปไง
เฮ้ยติ๊กมึงอย่าพูดดิกูใช้หูจัดไอ้สัส
จะไปเชลซีแล้วตอนแรก
ใช้จิตวิทยา
นี่ไงจิตสี่คนเลยสี่คนเลยไง
กูก็ไม่คิดว่าพวกมึงจะเลือกไอ้เหี้ย
กูไม่อยากจะเลือกหรอกมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก แมยู แม
แมยู
จริงๆพี่ติ๊กน่ารอดนะแมยู
อ่
โอเคข้อที่สามนะครับเป็นปัญหาชาวมีเงินอยู่สิบบาทนะครับซื้อขนมไปสี่บาทจะได้เงินทอนมาทั้งหมดกี่บาท
บาท
กอไก่หกบาทนะครับขอไข่หนึ่งบาทคอควายศูนย์บาทงองูสิบบาท
ถ้าตอบไม่ตรงนี่คือคนโง่นะไอ้เหี้ย
มีเงินอยู่สิบบาท
ช้อยเป็นอะไรบ้างครับ
สี่บาท
กูเขียนได้แล้ว
หกบาท
มีเงินอยู่สิบบาทก็มึงมีเงินอยู่สิบบาทอ่ะ
ใช่พี่ก็ไม่ต้องได้ทอน
เรา
ถ้าพี่จ่ายเหรียญห้าพี่ก็ได้ทอนหนึ่งบาท
พี่เขียนเถอะข้อไหนตอบได้หมดเลย
เออ
ข้อ
ต้องคิดเยอะ
มันไม่ได้โง่พี่ตอบข้อไหนก็ถูก แต่จะถูกกับเพื่อนหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไปไอ้โรมน่าจะไปหกบาทไอ้ริวน่าจะไปหกบาท
นี่
อุ้ย
แทงว่ะมีการแทงว่ะ
โอ้
เขียนยัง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 
โดนแน่
หกบาทหนึ่งบาทศูนย์บาทแล้วก็สิบบาทพี่เอา อ่าพร้อมยังพร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
เขียนเสร็จแล้วกูเชื่อมั่นเลยอ่ะ
เสียว
หกบาทป่ะไปดูดิ
สามสองหนึ่งไปครับ
หกบาท
ศูนย์บาท
บาท
ศูนย์บาทเจ็ดสิบบาท
บาทโดน
พี่อาร์ตกับริวโดนนะครับถ้าเป็น black sheep นี่สองคนนี้รอดนะตอบเหมือนเพื่อนเนี่ยโอ้โหเก่งนะแต่อันนี้ตรงข้ามนะครับ
พี่อาร์ตน้ำตาขึ้นเหรอตาปิด
อุ้ยบุลี่เหรอ
กูอ้วนเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้ริวเริ่มจิบแล้ว
เฮ้ยลืมกินดิ แดกเหี้ยแล้วอ้วกด้วยไอ้สัตว์เนี่ย
ไปลุย
เริ่มมา
ฝนเพิ่งตก
อ่ะอะไรให้ริวกินไปเรื่อยๆจะได้เขียนไปด้วยเผื่อข้อ
ได้มา
เออขนส่งที่คุณชอบในประเทศไทย อ่าโอเคนะข้อกอไก่ เจ เอ็น ที ขอไข่แฟตสามไปรษณีย์ครับสี่เคอรี่ ขอขอข้องอเออ
ไอ้พวกยิ่งเด็กเคอรี่เก่านี่หว่า
กูสิประสาทกันด้วย
เปิดมายังไม่ทันเขียนเลยนะพูดก่อนแล้วเอ้ย
คือจิตวิทยา
อ่ะเริ่มครับเขียนครับ
ไอ้พวกเหี้ยจะไม่เขียนเคอรี่แน่นอนดูทรงแล้ว
นี่
นั้นเราไปเคอรี่ดีกว่า
เฮ้ยแม่มึงไปก่อนเลยเนี่ยไอ้
ไม่ พี่อาร์ตอันนี้คิดดังไปเปล่า
สามอะไรนะพี่เปอร์สามอะไรนะพี่
สามไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์เหรอ
มันก็กอหอคองอก็ได้เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
เคอรี่หรือเปล่านะ
ขออีกแก้วได้เลย
กูยังไงกูว่ากูได้แดกอีกกูยังไงกูว่ากูได้แดกอีก เทเลยได้ปะ
ดูยาหน่อยครับ
เทเลยได้ปะ
เอ๊
สามสองหนึ่งไปครับ
เคอรี่เคอรี่แฟด เจ เอ็น ที
เออ
ไอ้ควายไอ้พ่อมึงอ่ะ มึงสาพูดดักอะไรไอ้เหี้ย
ข้อนี้นะครับเป็นพิติ๊กกับเกมนะครับโดนเคอรี่เคอรี่เรื่องเคอรี่
เฮ้ยเคอรี่มันเขียนง่ายอ่ะ
เออหอยออกเคอรี่เหรอ ยี่ห้อเบียร์ที่คนชอบนะครับผม
ต้องสี่นะ
เลือกเข้าบ้านไหน
กอไก่เบียร์สิงห์ครับขอไข่ลีโอสามเอ้ยคอควายช้างงองูไฮเนเก้น
เลือกเข้าบ้านไหนดีนะ
ไม่มีไม่มี
เราเกิด
สิงห์ลีโอช้าง
ชาติเดียวอ่ะ
ผมเขียนแล้ว
เออ
ตายครั้งเดียว
พี่ติ๊กอะ
จากเว้ย
ยังไม่เขียน
ใจช้ำใจรั่วให้พวกเขียนก่อน
นี่นี่เขียนเดี๋ยวมันไม่เข้าบ้านพี่ในคนสุดท้าย
เออพี่จองช้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นคนเลือกเขาบ้านพวกมันเอง อะไรอ่ะก็จะทำให้ยากหาพ่อ
เออ
ยาวยาว
เอา พวกมึงกินอะไรวะ
ไอ้สักเลย
เลือกถูกป่ะเนี่ย
เยอะ
สาม สองหนึ่งเปิดครับ
โอ้ยลีโอ ไอ้เหี้ย
ลีโอไฮเนเก้นลีโอกับไฮเนเก้นกินครับผม
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
ไฮเนเก้น
ไฮเน
ไฮเนเก้นเหรอโอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ดิ
หิง หิง
มันเขียนยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้อนี้ไม่มีใครตอบช้างเลยเหรอ
ฮะมันเขียนยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮีเลเว่นไงฮีเลเว่นไง อันนี้ช้างครับ
เอออีเลฟเว่นเนี่ย
เอออีเลเว่น
ไม่ได้ขึ้นอี
อ๋อ
อี
มันเยอะอย่างไร
ฮีเลเว่นไงเออ
เป็นออกแนวสิบแปดบวกนิดนึงนะ
อืม
ถามว่าผู้ชายชอบช่วยตัวเองที่ไหนครับกอไก่หน้าคอมขอไข่ห้องน้ำคอควายห้องนอนงองูที่สาธารณะครับ ตอนนี้ขอเรียกลมก่อนเรียกทางลมก่อน ตอนนี้มาแล้วครับสี่คนพร้อมแล้วเหลือพี่อาร์ตคนเดียวละ
หน้าห้องน้ำได้ไหม ผมไม่เข้าห้องน้ำอ่ะเปิดเลย
นี่คืออะไร
เปิดดิเดี๋ยวอธิบาย
สามสองหนึ่งเปิดครับ
ปึ้ง อุ้ยโอ้โหเหี้ย
สาธารณะ
อันนี้คืออะไร
ลูกโลกไงลูกโลกไง
ยายบอกเป็นหมอนข้างก็ได้ ผมรอดเลย
ห้องนอนสองสาธารณะสอง หน้าคอมรอดแล้วผม
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูไปหน้าคอมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์พากูเกมหลายทีแล้วมึงสองแล้วนะอย่าให้มีครั้งที่สามนะไอ้สัตว์
ถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
มันก็จะมีครั้งที่สี่ แต่ครั้งที่ห้านี่มึงไม่ควรไม่ควร
ครับข้อต่อไปนะครับ อาหารที่คนไทยกินบ่อยที่สุดนะกอไก่
ส้มต
กะเพราขอไข่ก๋วยเตี๋ยว คอควายส้มตำงองูต้มยำเชิญตอบครับ
ความรู้สึกของกูนะเว้ยไอโลกะเพรา ต้องเตรียมแล้ว แบ็คหนี
ปิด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 
แบ็คหนีเลย ไอ้เหี้ยมึงหนีแล้วกูจะทำไงเนี่ยไอ้สัตว์
ำเอาเอาเอามึงอย่างนี้
ไอ้เหี้ยกูจะต่อที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
พี่ติ๊กเป็นตัวแปรเหรอ
กะเพรา
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
โอ้
ต้มย
กูไปกะเพรากูลงกับน้องกูเอง
ำสามสอง หนึ่งเปิดครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย โอ้จริง
โอ้ยต้มตำอ่ะไม่เอาอ่ะ
กูกินไปส้มตำเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้อนี้นะครับหวยออกที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
ไปเก็บแม่เห็นชอบแดกส้มตำกันไอ้สัตว์
เชิญชนแก้วครับ
เย็ดเคนี่แก้วที่แปดแล้วมั้งไอ้สัตว์
อุ้ยมึงอาเขียนให้วิวเห็นเต็มเลย ข้อที่อะไร
ข้อสุดท้ายเลยครับ
โอ้คิดมายี่สิบข้อ
ให้พ่อมึงเล่นไอ้เหี้ยให้พ่อมึงเล่นไอ้เหี้ย
เอาน้ำโค้กหมดเนี่ยเอาน้ำโค้กหมดเนี่ยไป
โอ้โห
มันเหลืออยู่สองขวดเองลุยเลยไป
ต่อไปนะครับ
โอ้ยเฮียยำยำช้างน้อยสัตว์
สิ่งที่คนชอบทำในวันหยุดนะครับผมกอไก่
เล่นเกม
เที่ยวทะเล ขอไข่เที่ยวเขาคอควายเที่ยวน้ำตก
อืม
งองูเล่นเกมอยู่บ้านครับ
อืม ต้องเลือกเล่นเกมอยู่บ้านกูเลือก
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
เล่นเกมอยู่บ้านนะ
แต่เลือกไปแล้วดิทะเล
เอาเว้ยเอาแล้วเว้ย
เลือกทะเลไปแล้วนะ
กูเลือกน้ำกรดไอ้สัตว์มาเลย
กูเลิกแล้วเล่นเกมอยู่บ้านอ่ะ
ทะเลเว้ย
กด เฮ้ยแม่
เอาเว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าล้มดิ
เลือกบ้านเลย
เลือกบ้านเอา
เออกูเห็นน้ำกรดแล้วคนนึงอ่ะไม่ได้อยากแอบมองนะแม่งเปิดอย่างเงี้ย
ทันไอ้สัตว์
แม่งเปิดแล้วอ่ะ
แม่งเปิดอย่าง เนี่ย
แม่เปิดว่าอย่าเหมือน
ทัดไอ้สัตว์
ให้มึงดูแล้วอย่าเหมือนกู
เรื่องมาแล้วอ่ะ
กูไม่รอดหรอกเมื่อกี้มันสะกิดกูเรื่องอะไรนะ
แกอยู่บ้านอ่ะ
ทะเล
กูบอกน้ำกรดไอ้สัส เออแล้วน้ำกรดไม่ไปแล้วหนึ่งทะเลเหรอมีอะไรนะ
ทะเล
น้ำตกทะเล
ไม่ต้องมา
เขาน้ำตกเล่นเกมอยู่บ้าน
เย็ดแม่เขาก็ซ้ำไม่ลงแน่นอนเลยไอ้เหี้ย อ่ะเขา
เราอย่าหลายใจดิ
ไปเปิด
สามสองหนึ่งไปแล้ว
เข้าใจ ตัวเอง
โอ้ยเหี้ย ก็บอกอยู่ว่ากูเล่นเกมอยู่บ้าน
กูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเรื่องบ้านเข้าไอ้สัส
อันนี้อันนี้เรื่องบ้านเข้าจริง
เออ
แต่อะไรก็ไม่รู้แล้วเข้าบ้านกูหาพ่อไอ้สัส
ก็เพื่อนไง
ก็มึงบอกว่าอยากกินให้มันหมด
เอาน้ำโค้งหมดเนี่ยอยากกินไม่ใช่ให้มึงมากินกับกูไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไป เฮ้ยระวังเดี๋ยวเอาเลย
โอเคครับข้อนี้นะครับถามว่ายี่ห้อรถที่คนนิยมใช้นะครับข้อหนึ่งโตโยต้า
กูโตโยต้าแล้ว
ฮอนด้าสามอีซูซุสี่มาสด้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยลบแล้ว
อีซูซุ
กูก็มาสด้าดิวะ
ไอ้โตโยต้าตามกูแล้วเจ็บ
แล้วได้อีกแล้วอีกแล้วไอ้เหี้ยมันทำอย่างไงมันส่งมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้ติ๊ก ก็มันหันมาแบบเนี้ย มองหน้ากูไหวอ่ะ กูเขียนแล้วด้วยเมื่อกี้ เอาอีก
โอ้ยเหี้ย
เปิดเปิดเปิด
สามสองหนึ่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วไม่เพิ่งหันมา
ฮอนด้าโดนแล้วใช่ปะ
ตอนหน้าโดนพี่
ฮอนด้าโดนแล้วผม ไอ้ที่นี่มันโยนเลยนะพี่มันโยนให้คนอื่นเลือกหลังใจแล้วมึงเขียนเหมือนกูกูก็โดนเหมือนกูอ่ะ มึงอยากเล่าก็เขียนอื่น
ไม่อยากพูด
มันฉลาดนะเว้ย
เย็นแม่แล้วหันมามองตากูเลยไอ้มองตากูเห็นเลยไอ้เย็นแม่เลยด้าด้าไว้จัด
มา คำถามข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้
เต็มแก้วเลยนะข้อเนี้ย
โอ้
เอาคนตอบเยอะสุดนะเอาข้อที่ตอบเยอะสุดนะเพราะว่าช้อยข้อนี้มีสองข้อ
โอ้
คำถามนะครับก็คือ บ่ายสามสิบห้าคือกี่โมงกอไก่บ่ายโมงสามสิบห้าขอไข่บ่ายสามสิบห้า ตอบครับกอไก่ขอไข่
ห้ามดูนะ
เขียนแค่กอไก่ขอไข่อะไรแม่ง
เออเขียนกอไก่ขอไข่เท่านั้นเอง
กูไม่ขอไข่
ผม
กูขอไข่
ข้อนี้จะมีโอกาสออกหนึ่งสี่ก็มีนะสองสามก็เป็นไปได้หนึ่งสี่หรือสองสามเท่านั้นเอง
อ๋อใครสุดใครใครเยอะสุดโดนใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งสี่หรือสองสามเท่านั้นเอง
มึงไปกอไก่เหรอเชื่อกู
อ้าวสาม
อ้าวกอไก่เหรอ
กอไก่จะรอดหนึ่งไป
สามสองหนึ่งเปิด
หนึ่งสองสาม
กอไก่
อ้าว
กูก็บอกอยู่ว่ากูกอไก่
ข้อนี้นะครับหวยออกนี่กอไก่ครับผม
เอ้ย
ไป จัดเต็มแก้วครับ
ไอ้สัตว์แดงทุกตาเลยเหี้ย
มามามาปิดเกมปิดเกม
เป็นเกมชนแก้วครับ
เอ้ย เอ้ยเนียนเลยมึงไอ้สัตว์ มึงเลือกขอไข่ดิวันหลังอ่ะ
แม่งถ้าแม่งเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนกันรอดนะโอ้โหสบายเหี้ย
โอ้โห
ก็ก็เป็น black sheep ใช่ปะ
ใช่มันเป็น
อืม
black sheep ไงอันนี้ white sheep ไง
เออ
เออ
สัตว์โดนก็น้อยกว่าเพื่อน
เฮ้ยไม่หมด
รู้แล้วพี่
เฮ้ยช่วย
ตอนแรกกูนึกว่าเป็นห่วงไอ้สัส
โอ้ โห โคตรโหด
แดกเข้าไป
พี่อาร์ตไงลังเลเยอะนะ
เออ
ไอ้อันเลยว่าเป็นกูตอนหลังอะไอ้น่ะ
เริ่มมาเป็นเนี่ยเริ่มไอ้เหี้ยเนี่ยตอนแรกก็แอบแอบอยู่หลังๆเริ่มเขียน ทัดไอ้สัตว์ แต่เขียนเสร็จแล้วปล่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโลที่เปิดให้กูเห็นเลยนะมันได้นะ
ไอ้นี่วางฉลาดนะ
เฮ้ยรีบกินเกมได้จบแล้วนะ
แต่มันก็อย่าลืม ไอ้เยโรมันก็เขียนบอกให้ติ๊กดูเหมือนกัน
เออขึ้นไปเลย แล้วเปลี่ยนเป็นเอารองเท้าตบหน้าปะ
มาละ
โอ้โห
อันตรายนะพี่อย่าให้เด็กเล่นตาม
เอออันนี้ไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่าตายได้
เออ ใช่ไม่ควรเล่นขวดเดียว
โอ้ย
อุ้ย อ่ะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ white sheep มาโอ้
เกมหน้าอาจจะเปลี่ยนน้ำไปเรื่อย
ไม่แต่แต่รอบหน้า รอบหน้ามึงเอามาเล่น
ๆได้โด
น้ำมะนาวแบบผมว่าน่าชิวๆอ่ะ
ได
เดี๋ยวกูตั้ง้โจทย์เลยห้าสิบข้อ
ไม่เล่น
เดี๋ยวกูให้แม่งเล่นไก่เกมสองคน ไอ้ตีเติร์กไงลงไม้หมดเลยสัตว์
อ๋อไม่หมายหมายถึงช้อยห้าสิบข้อ
ใช่
ก็อุ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีทางโดนเลย
เวยเวยช้อย
ให้เธอแต่เล่นด้วยมันถึงจะทำมา
อ๋อ โอเคครับ
หัวเราะ
ไม่ไอ้เติร์ก
เมากาเฟอีน
หัวเราะธุรกิจหัวเราะธุรกิจ
หัวเราะธุรกิจ
อ่ะโหกินแม่นั่นแน่นเลยกู
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสี่แยกซอยเจ็ดนะครับตอนนี้คอนเทนต์เราไม่ค่อยมี
ไม่คนเขาไปดูคลิปเก่าๆอยู่ฝากดูคลิปใหม่ๆด้วยนะ
เออ
เออ
คลิปใหม่หน่อย
ก็ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์สูตรลาบมาก็ได้ เดี๋ยวไปทำตาม
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราสี่แยกซอยเจ็ดลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ